พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับเดินทางไปที่วัดโสธรวรารามวรวิหารจังหวัดฉะเชิงเทราเข้าพบกับเจ้าอาวาสวัดโสธรเพื่อชี้แจงข้อมูลหลักฐานเกี่ยวกับอดีตพระครูสิริวิริยะธาดาผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดที่มีหลักฐานพัวพันกับสีกากอบในลักษณะผิดวินัยสงฆ์จนถึงขั้นปาราชิก โดยพลตำรวจตรีจรูญเกียรติเปิดเผยว่าเมื่อวานครับอดีตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดโสธรได้สึกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งจากนี้ทางตำรวจก็จะเชิญตัวมาให้ข้อมูลเพื่อที่จะไปดำเนินการกับสีกากอบเพราะมีพฤติกรรมที่เป็นภัยกับพระพุทธศาสนาอย่างไรก็ตามครับพฤติกรรมอดีตของผู้ช่วยเจ้าอาวาสคล้ายกับพระรูปอื่นๆครับก็คือถูกถ่ายคลิปให้ได้ยินเสียงพูดต่างๆออกมา ในส่วนของสีกากอบครับตำรวจก็มีพยานหลักฐานว่าก่อเหตุเพียงคนเดียวแต่ก็อาจจะมีผู้สนับสนุนช่วยเหลือในการกระทำความผิดเบื้องต้นตำรวจจะดำเนินการกับพระทุกรูปที่เกี่ยวพันกับสีกากอบในเรื่องวินัยสงฆ์ก่อนครับส่วนคดีอาญาก็จะดำเนินการตามมาในภายหลังครับเดี๋ยวไปฟังเสียงของรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางกันครับ
เราได้คุยกับพระที่สามารถติดต่อผู้ช่วยเจ้าวาดรุ่นนี้ แล้วเดี๋ยวจะมานั่งคุยกันว่าจะทำอะไรต่อไป นะแล้วเรามีจุดประสงค์อะไรที่เราจะทำเข้าใจดีกันแล้วนะครับ
มีแนวโน้มที่ดีที่จะได้เจอกับตัวเจ้าผู้ช่วยเจ้าอาวาสเลยไหม
ก็ภาวนานะครับอยากให้เข้ามานะครับเพราะว่าผู้หญิงคนนี้เป็นภัยต่อสถาบันพุทธศาสนานะครับเพราะว่าถ้าเรายังปล่อยให้ ไป อยู่ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวก็ไปสร้างความเสียหายอีกนะครับแล้วพฤติกรรมมันคล้ายๆกันนะครับมันอาจจะ เป็น คดีหนึ่งได้นะครับเรามองไปงั้น